ตอนนี้เวลาได้ถูกหยุดลงแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างถูกหยุดลงด้วยกาลเวลา แล้วข้าก็เป็นผู้อยู่เหนือกาลเวลา อันนี้จริงไม่ใช่นะ map มัน lag ต่างหากละ mod นี้ดูสิ ดูมันทำ map ผม lag ไปสองสามรอบแล้วเนี่ย map lag บั๊กเข้าไป บั๊กยังไม่หายเนี่ย ดูมันบั๊กเลย โห เกิดเต็มเลย บั๊ก ก็สวัสดีผู้ชมนะครับผมเราก็ channel แล้วนะครับ ก็ขอทักทายคนหนึ่งที่กำลังไปเขี่ยเฟซนะครับ กำลังแท็บไปเขี่ยเฟซด้วยนะครับ ก็มาดูกันก่อนนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำ mod หนึ่งที่เป็น mod ชื่อว่า mod Titan Mob นะครับ ซึ่งสัตว์ตัวนี้เนี่ย มันสัตว์โคตรใหญ่และอลังการโคตรๆเลย ผมก็ทำแบบห้อง spawn ผมมาแล้วเผื่อตายนะ เพราะว่าต่ออยู่ใน game mode หนึ่งก็มีสิทธิ์ตายได้นะ เพราะเป็นโคตรอลังการงานสร้างมาก ซึ่ง mod นี้เนี่ย เป็น mod ที่จะกดตีขึ้นมาแหละ ก็ไปอีกหน้าหนึ่งก็ให้มาตรงนี้นะครับ มุมซ้าย มุมขวาล่างเลยนะครับ มันอาจจะอยู่ตรงนี้ตรงนั้นก็ว่าไป เพราะคนอาจจะลง mod ไม่เท่ากันเนาะ ซึ่งผมจะไม่รีวิวพวกแร่เนี้ย ผมจะไม่รีวิวทุกอย่างเลย ผมจะรีวิวเฉพาะพวกไข่ spawn mob ใหญ่ๆเนี่ย เพราะผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะรู้แค่นี้ใช่ไหม ใช่หรือไม่ นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองทีละอย่างเลย ยกเว้นไอ้ดาบเนี่ยมาด้วย มันนะ มันคือดาบโคตรพ่อโคตรแม่นะ นะฮะ ดาบมันใหญ่มากนะฮะ นี่เดี๋ยวให้ดูความเทพของดาบนี้ก่อนนะครับ มา มิลิตโง่ๆมาก่อนเลย นะ ปุ้ง โคตรเทพนะฮะ ดูไว้เลย มา ซึ่งผมก็ได้รวบรวมไข่ spawn เนี่ยมาอยู่ใน inventory ผมหมดแล้วครับ ซึ่งผมจะทดลองทีละอย่างอย่างมาเลยนะ ก็ผมคำเตือนหนึ่ง mod นี้เป็น mod ที่ค่อนข้างที่จะ ทำลายมีพลังทำลายล้างสูงมาก ผมไม่แนะนำว่าให้เล่นใน map ปกติ แนะนำว่าหาโลกเรียบจะดีสุดแล้วนะครับ นะ เพราะผมเกมดับหลายรอบแล้วนะครับ มาตัวแรกเราจะมาดูตัวนี้กันนะ เป็นอะไร Wither Skeleton นะครับนะ ไป นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะ เป็นอะไรที่โคตรโหดมากนะครับ นะครับ ดูไปเลย มันก็จะ spawn พวก ไอตัวลูกกระจอกมานะ ปัดนี่ฮะ ก็ใช้ดาบ นี่ไงผมบอกไปแล้ว ไม่ต้องขัดคำว่าเรามีโอกาสตายได้ต่อให้อยู่ใน game mode เนี่ย จากนั้นเราก็จะพบกับบั๊กนะครับ เป็นโมเดลบั๊กนะครับ ก็แค่นี้แหละนะฮะ โอ้โห ดูมันทำอะไรเนี่ย นิดนึง ผมลืมเปิดเมฆ มันไม่สวย เอาเปิดแล้วนี่ฝ่า โหนะ โคตรโหดนะ ผมจะพยายามไม่เข้าใกล้มันนะ ต่อให้ผมเกมวันหนึ่งมันสังเกตว่ามันยังจะเล็งผมหรือเปล่านะฮะ ดูลีลามันนะ มันโชว์เต้นนะ ดูลีลามันนะไป มัน ผมแนะนำว่าสี่อย่างแล้วตัวพอมันตัวเดียวมันก็ อันนี้สุดยอดแล้วนะ ต่อไปเป็น Ender นะ อะไร Ender ฮะ Ender Colossus คือ what นะครับ โอ้ย ใส่ละตัวนี่คือแบบนะครับ โอ้ยดูมันนะใหญ่มากจริงตัวนี้ การมันก็จะตุยกันนะครับตุยกันแหละ ตุยกัน อ๋อตัวนี้มันจะเวลามาเรียกลูกน้องมามันก็จะเรียกโอ้ยแหลก นี่ครับผมแนะนำว่าให้เล่นใน นะครับอย่างนั้นก็จะสู้กันนะครับ โอ้สู้แล้วสู้แล้วไอ้ Wither Skeleton ก็กระโดดโอ้โหโหดไหมฮะกระโดด ผมไปที่อื่นก่อนนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับที่ผมบอก ไปสู้แล้วโอ้ยบังเกอร์ผม อ้าวโอเคกลางเช้าไว้เช้าไว้ลูกเช้าไว้ นะ นะฮะ ไปแล้วนะที่บอกมันแหลกมากนะ FPS drop มันจริงนะวันนี้ก็แนะนำว่าไม่เสกรัวๆนะครับระวังคอมค้างด้วยจ้ะ ต่อไปเป็น Creeper Charge นะ Creeper Charge Creeper นะเป็น Creeper ที่เป็น Creeper สายฟ้านะแบบไททันนะฮะนะก่อนดูท่านเรามาดูธรรมดาก่อนเนาะ <laughs> ธรรมดาก่อน นี่คือ Creepy ธรรมดาของเรานะ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะไม่เป็นมิตรเลยนะคือจะพูดว่าเป็นมิตรเมื่อกี้ อ้าวนะครับโอ้โหโหดมากนะเดี๋ยวผมตายเอาไหมเดี๋ยวไปก่อน ซึ่งไงตัวเนี้ยมันจะเป็นศัตรูกับทุกม็อบเลยทุกประเภทเลยผมจะเอานี้มาก่อน ครับ ชาวบ้านฆ่าไหม เว้ย โอ้โหดูไหมนะ นี่พลังทำลายล้างสูงมากนะฮะยานมันก็จะหัวโขกได้มีท่าหนึ่งหัวโขกได้ไงปอกนะฮะ ปอกแป๊กปอกแป๊กนะฮะอ้าวไม่เหรอ นะจะดูพลังทำลายล้างมันเลยครับ แล้วนั่นบังเกอร์ผมนะเฮ้ยดูมันทำนะฮะ จากนั้นก็มาพบกับ Creeper Charge นะฮะเป็น Creeper สายฟ้าเองนะ ฮะโอ้ย ก็สังเกตได้ว่านอกจากพลังที่ทำลายล้างโคตรมหาศาลแล้วยังมีเสียงที่ค่อนข้างหนวกหูด้วยนะ เฮ้ยอ่ะ อุ้ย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 มา Creeper Charge นะฮะ พอเสร็จปุ๊บหิมะตกทันทีเลยนะฮะ ไม่ใช่หิมะตกดิผมอยู่ใน biome หิมะอยู่แล้วนะ Creeper Charge ที่ดูท่าจะมีพลังทำลายล้างสูงกว่านะฮะ ไอตัวนี้ไม่เท่าไหร่นะผมว่าพวก Creeper ไอพวกไททันนู้นน่ะมันโหดเกินฮะ นะต่อไปนะครับเราจะดูในส่วนของ มา slime ไททันนะ slime ยักษ์มา นี่แปะเขาให้ อ้าว ชีด โอเคครับผม ตอนนี้ แบบไหมครับผมก็ได้ค้างไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะครับนะ ตอนนี้ก็ค้างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำใจนะครับนะ นี่คือผลในการเสกรัวๆเลยไปเดี๋ยวผมไปสร้างใหม่ๆดีกว่า นี่มาไม่มานะผม save ไว้ก่อนแล้วกันไปชมแบบใหม่กันโจ้ไฮมาต่อนะครับมาจากที่ map เมื่อกี้ map lag map lag อาการอย่างนี้เกิดขึ้นได้นะเมื่อ map ของคุณทำงานหนักเกิน map ก็จะค้างมาเลยนี่นะครับมาเอ้ยเมื่อกี้ถึงไหนนะเราพรุ่งนี้ไปแล้วใช่ไหม เหลือแต่ slime Titan เองนะมาผมอยากให้ Creeper กับ slime Titan มันสู้กันนะ ผมเอานี่ทิ้งไว้ก่อน อันนี้ไม่เกี่ยวนะผมลงมาสับทิ้งไว้นะครับมาสคิปปี้นะคิปปี้มานะครับคลิปไททันคิปปี้นะฮะ จากนั้นก็จะเจอ slime Titan นะ โอ้โหดูมันหัวฟาดผมนะ เนี่ยฮะดูมันนะนี่คือ slime titan นะ มันก็จะสู้กันเลยนะเอาหัว creeper หัวโขกนะฮะ slime กระโดดกระโดดดึงดึงดึงนะฮะ creeper หัวโขกแปะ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 ไปนะอุ้ย อุ้ยไปละ แบบนี้ผมไม่ได้ทำ spawn มาด้วยสิเดี๋ยวผมทำ spawn มาก่อน ซึ่งผมเทตรงนั้นผมมันวางทับจุดเกิดผมไปแล้วนะอันนี้ bedrock นะ เราไปเกิดใต้ต้นไม้ดีกว่านะ spawn point นะฮะ ผมเดี๋ยวตายเอานะฮะ ไป bedrock มันทำลายไม่ได้นะต่อไปนะครับไปเข้าไปผมจะเอาตัวต่อไปนะฮะตัวต่อไปก็เป็นในส่วนของ snow golem นั่นเองนะครับ โอ้ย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 ไปที่อื่นแล้ว แบบ อันนี้ไม่ใช่แบบแหลกนะอันนี้ผมแหลกเอง โอ้ย มันทำร้ายเราไหมเนี่ย นะดูโอ้โห อันนี้สายฟ้าของ creeper นะมันส่งสายฟ้ามาผ่านนี่ฮะเฮ้ยมันกระโดดมาถึงนี่เลยนะครับ ดูมันนะอุ้ย แต่ถ้า snow golem ของเราก็พยายามปา snowball ใส่นะ creeper นี้ก็สู้อยู่นะโอ้โห มัน epic battle มากนะฮะ ใครจะชนะ ใครจะชนะไปลุ้นกันได้ใน epic นะฮะไป ลุ้นกันได้ในช่วงรายการผมนะเป็นรายการ mob battle นะไปลุ้นกันเองนะในนี้เรามารีวิว mod นะไปลุ้นในช่วงนั้นได้นะ นะผมจะไม่ spoil นี่เป็น spawn น่าจะเป็น spawn Wither Skeleton นะ นะโอ้โห spin ไล่ราวนะ นะ โอเค oh my god นะมีเสียง oh my god ด้วยนะเพื่ออะไรอะ เพื่ออะไรนะต่อไปเป็นซอมบี้ไททันเองนะฮะ โบ๊ะเข้าไปนะ ซอมบี้ไททันนี้ไม่ธรรมดานะถือดาบด้วยนะ ถือดาบพร้อมกับปล่อยใจแอนมาฆ่าด้วยนะแล้วผมก็โคตรกระตุกเลยนะครับ โอ้ซอมบี้โอ้โห นะครับมันก็จะปล่อยไททันออกมาฆ่าด้วยนะ พร้อมกับเรียกสมุนนะสมุนมากมายไก่กองนะเรียกออกมานะครับ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ มันกำลังหาอะไรอยู่วะ เฮ้ย NPC อยู่นี่ดูสิมัน NPC ไหมโอ้ย เต็งไหม NPC อุ้ย ผมไม่ทันไรครับผมนะ อุ้ยโอ้โห ดูมันเดี๋ยวมันต้องเอาดาบนี่นี่ต่อไปนะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย นี่ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า mod นี้นะครับการ์ดจอผมรับไม่ไหวนะฮะ นะ ผมลองเอาดาบไปฟาดเข้านั้นดิ เอา ผมลองดาบไปฟาดดูสิโอเคมันบั๊กนะตอนนี้ก็ยังมีบั๊กอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับเมื่อมันเป็นอย่างนั้นนะมันจะบั๊กโมเดลซ้อนนะครับก็ทิ้งไป เราจะไปดูในส่วนของ iron golem ยักษ์นะครับอะไรเนี่ย นะอันติมา iron golem titan นะครับ ตัวใหญ่มากนะผมลองดิซอมบี้มาดิมันจะขวิดซอมบี้ไหมนะครับ จึ๊บขวิดไหม ไม่ขวิดนะแต่ว่าลูกน้องโกเลมเล็กๆมันขวิดนะฮะ ขวิดไหมขวิดไหมไม่ขวิดอ่ะ ไม่ขวิดอ่ะ มาถ้าผมเสกอันนั้นใหม่แล้วกันนะผมขออนุญาตเสก ไม่ต้องปิดนี่ก่อน ปิดอันนี้ก่อนอะไร too many item นะครับผมจะเสก spawn ซอมบี้มาใหม่นะ ไททันซอมบี้อยู่ไหนเอ่ย นี่ไงผมจะให้มันสู้กับนี้ดูนะ สู้ไหมสู้ไหม โอ้โหซอมบี้แกว่งดาบนะ ตัดขาเรื่องโกเลมนะฮะ เฮ้ยมันสู้กันนะมันสู้กันว่ะ โอ้ควิดทีนึง โอ้ย เฮ้ยสู้แล้วครับนะแต่ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าไปลุ้นก็ได้ในรายการใหม่ของผมนะช่วง Mob Battle นะฮะในนี้เราไม่ให้ดูนะฮะให้เห็นว่ามันสู้กันนะเราไปลุ้นกันได้ว่าใครจะชนะนี่นะครับนะ ลุ้นได้ใน Mob Battle นะฮะในช่วงใหม่รายการผมนะครับ <laughs> ไปลุ้นกันเองนะได้โกรธผมไหมเนี่ยอย่าโกรธแล้วกันนะ ไป ต่อไปเป็นในส่วนของ Spider Jogging Titan นะฮะเป็น skeleton ขี่แมงมุมนะฮะแต่ตัวใหญ่ๆหน่อยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวอ้าว เวน โอ้ shit map ค้างแล้วนะครับ ไหนนะ map ผมค้างไปแล้ว map ผมค้างแล้วนะครับ ต้องระวังกันด้วยนะเดี๋ยววันนะผมจะเสกมากไปนะเนี่ย นะ การที่จะเสกครบทุกตัวเนี่ยผมจะโคตรยากเลยนะเอานั้นผม save ไว้ก่อนแล้วกัน นะครับ ไปตัด พี่ปิวมาตอนต่อยกที่3นะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรต้านทานวันนี้ได้จริงๆนะครับแบบแหลก เป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงนะครับ <laughs> มา ผมเกิดมาเจอหมู่บ้านเลยมาเรามาดูกันว่าหมู่บ้านนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ไป เอาไป Spider Jogging อ้าว เฮ้ย Spider Jogging ไม่ผมเห็นแล้วมันต่อยกันเองอะ skeleton มันต้องขึ้นไปขี่แมงมุมไม่ใช่เหรอ อ้าว ตอนไหนมันทะเลาะกันอะเห็นมันขี่กันประจำ อ้าว อ้าว โอ้ยโอ้เวรกรรมทะเลาะกันทั้งนั้นนะ ก็เป็นว่านี่คือ skeleton กับแมงมุมยักษ์เนี่ยนะครับดูไว้แล้วกันนะ ผมจะไปลองเสกใหม่แล้วกันนะ หมู่บ้านนี้พินาศหมดแล้ว เสียใจหมู่บ้านนี้ด้วยนะ โอ้ยเดี๋ยวผมไม่ไปดีกว่าเดี๋ยวตายเอานะ แมงมุมอะไรเนี่ย แมงมุมน่าจะตายแล้วนะ โอ้แมงมุมตายนะครับ พอมันตายแล้วมันหดอย่างนั้นเลยเหรอ ว้า แมงมุมตาย เช็ด เฮ้ยมันทำอะไรนั่นเฮ้ยเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะท่าเมื่อกี้ เฮ้ย โอ้ยเราก็คิดไปไกล <laughs> เราก็คิดไปไกลเลย นะรอมันบ้าพลังต่อไปเราจะเสกใหม่ดูนะ ปกติมันเป็น spider jockeying skeleton มันต้องขึ้นไปขี่ไม่ใช่เหรอครับ ไปเราไปเสกใหม่แล้วกันนะผมจะเป็น bug อะไรสักอย่างนะ นี่ก็เป็นต่อไปเป็น silverfish ยักษ์นั่นเองนะครับผมก็จะหนีไปไกลก่อนนะเดี๋ยวหนีไกลไกลเลยนะ ผมจะหนีไปไกลแบบประมาณว่าไม่ให้ map โหลดเลยแล้วกันนะตัดไม่ให้มันโหลดเลย ได้ไหม อ้าว ได้ไหม อ้าว โอเคมาเสก silverfish ยักษ์นะฮะ นี่คือ silverfish ยักษ์ของเรานะครับนะก็จะ spawn ลูกกระจอกมาหน่อยๆนะโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้โหนี่คือ silverfish นะฮะ skill มันก็จะมุดลงไปใต้ดินได้นะผมใช้ดาบนี่ลองตีมันดูนะ นี่ไง โอ้โหตีไม่ได้ว่ะนะมัน อะไรที่ก้าวร้าวมากโอ้โคตรก้าวร้าวนะอ้าวบล็อกมาไง เสกบล็อกแล้วด้วยเหรอนี่ก้าวร้าวอย่าก้าวร้าว โอเคเป็นว่ามันจะเป็นอย่างนี้ด้วยนะแล้วนี่มาได้ไง เอาเป็นว่ามันจะเป็นอย่างนี้นี่นะครับ ดาบนี้เพื่ออะไรไม่รู้ข้ามก็ไม่ได้นะ ต่อไปเราจะมาดูไอ้สิ่งที่เรียกว่า spawn cave spider นะเป็นแมงมุมถ้ำที่ตัวเล็กนะฮะแต่มันจะอยู่ในรูปแบบไททันนะมันจะขนาดเท่าไหร่นะมาดูกัน นะ โอ้โหให้ตายเหอะ เกลียดแมงมุมนะ ถ้าเจออย่างนี้หน้าบ้านนะ ตายเลย ดูแมงมุมฮะมันทุ่นอยู่นะ นี่อะไรปล่อยอะไรโอ้ยปล่อยลูกนกมาด้วยนะฮะ ปล่อยมันสู้กันไปนะลุ้นใครอยากรู้ว่าใครชนะไปดูกันได้ในช่วงใหม่รายการผมใน Mob Battle นะครับ เดี๋ยวกำลังจะเกิดนี่แหละ นะครับ พี่ปิ้วโอเคมาเนี่ยต่อเดี๋ยวผมเสกข้ามนี่เลยดีไหมเนี่ยอยากให้รู้ว่ามันทำลายพีระมิดไหมนะครับนะนี่ก็เป็นในส่วนของเบลดนะฮะ โอ้ยตัวนี้เฟี้ยวมากนะโอ้โหดูมันปล่อยนะลูกไฟ โอ้โห โอ้ โห OP มากเลยเนี่ยถ้าเป็นเจ้าผมเป็นจีบผมแบนเลยนะ ไม่ใช่ละ นะครับโอ้โห ต่อไปตัวอะไรดีนะครับ ซอมบี้ pigman titan นะผมจะพามาดูให้หมดเลยทุกตัวเลยเฉพาะไข่ spawn นะ mod อื่นของ mod นี้ว่าจะเป็นชุดเกราะหรือ item อื่นไปดูกันเองนะผมจะรีวิวเฉพาะนี้ก็พอละมา โอ้โหนะไม่ต่างกับซอมบี้เลยนะมีแอนิเมชันการขยับนะโอ้โห โอ้ ดูมันถ้าผม game mode 0นี่ผมไม่น่าจะรอดนะดูแล้ว นะครับ โอ้โห คิดถึงฟาร์มทองเลย โอ้โห โอ้ยได้ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห pigman บินได้ มันยัง spawn ghast ออกมาด้วยนะครับ อันเนี้ย spawn golem เหรอ golem อะไรอ่ะ อ๋อ spawn golem ที่เยอะๆนะครับมันขาย spawn ไฟ ghast Titan โอ้ยโอ้โหนิดนึงนะครับผมเมาเสียงนี่ 10% แล้วนะ ไปเป็น ghast Titan นะครับ โอ้ย โอ้โหตัวใหญ่มากนะครับ ghast Titan โอ้โหนี่มันวันบดโลกไหมเนี่ยนี่คือวันบดโลกนะครับ โหตัวอย่างใหญ่นะครับแก๊ส โอ้ชิต โอ้โหดูมันทำนะนี่วันบดโลก ก็มันจะ spawn ลูกน้องอะไรบาๆด้วยนะโอ้โหดูมันทำนะครับ โอ้โหพื้นโลกเละหมดแล้วเนี่ยดีนะที่เป็นพื้นเรียบมันไม่มีอะไรมากนะครับ โอ้โหนี่มันวันโลกาพินาศชัด เราจะไปดูในอย่างอื่นบ้างนะครับ โอ้โหโอ้โห อ๋ออุ้ยแหลกแหลกแหลกนะครับ ว่าอ่ะ โอ้ชิต ผมว่าผมไปละ โอ้ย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  ลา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 มาต่อเลยนะครับนี่ก็เป็นอะไรนะเนี่ย เป็น spawn magma cube Titan นะครับ โอ้โหดูมันนะ มาแล้วมาแล้ว มันก็จะตัวโคตรใหญ่เลยนะแล้วก็โดดสูงด้วยนะ ไหนลองโดดมาสิแตกไหม ปุ่มอ้าวไม่พังนี่นึกว่าบ้านจะพังอุตส่าห์ลุ้มตั้งนาน magma cube ทิ้งไปต่อไปเป็น Wither Spider Jockey นะครับ อุ้ย เวน ปกติเสกแล้วมันต้องขี่กันนะแต่ทำไมมันไม่ขี่วะ ต่อไป magma cube โอเครีวิวไปแล้วต่อไป ตัวสุดท้ายของเรานะก็คือ อะไรเนี่ย release Wither Zilla ฮะ Wither Zilla โอ้ นี่มันวันบทโลก เดี๋ยวนะโอเคมาต่อหลังจากที่ผมคุมสถานการณ์ได้แล้วนะครับ ก็สังเกตได้ว่ามันตัวใหญ่มากนะ นะ เมฆเมฆเมฆออกออกนะครับ โอ้โหนะครับ ดูเลยอันนี้คือ Wither Zilla นะครับ คล้ายๆก็ซิล่านี่นะแต่มันตัวใหญ่มากนะฮะ นี่ครับ ผมบอกเลย โลก Minecraft จบสิ้นแล้วเพราะไอ้นี่มานะ โอ้โหแล้วผมเสกตรงนั้นน่ะ โอ้โหดูมันกลืน map ไปเลยนะผมเสกแล้วกลืน map ไปเลย โอ้ยแล้วมันฆ่าไททันตัวอื่นด้วยนะ Wither ไททันอะไรตายหมดแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โหดูมันยัน bedrock เลยครับ โอ้โหผมแหลกกับไอ้พวก item ที่มัน drop มาเนี่ย โอ้โหดูมันทำนะฮะ โอ้โหตัวใหญ่มากนะครับ ก็เป็นว่าจบคลิปนะในการรีวิวตัวสุดท้ายนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็สวัสดีครับผมนะถ้าอยากเล่น mod นี้ก็อยู่ด้านล่าง description นะถ้าใครโหลดไม่เป็นก็อยู่ที่ใต้ลิงก์เหมือนกันนะไปกดได้เพราะผมสอนมาแล้วไม่ต้องถามด้วยนะ แค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ให้นะบ๊ายบาย